ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้ก็จะมาอ่านบทกลอน ซึ่งมีชื่อว่า ผ้าห่ม สุดซาบซึ้ง ถึงผ้าห่มคุณโยมจ๋า ปู่ทูลเมตตานำมาให้ได้ห่มกาย ปู่ไพฑูรย์พระคุณล้ำสำคัญหมาย น้ำตาไหลใจซาบซึ้งถึงพระคุณ อบอุ่นกายได้ห่มผ้าทั้งหนานุ่ม นอนติดมุมภาคภูมิใจ ในปู่ทูล หัวถึงหมอนนอนห่มผ้าไม่วาวุ่น ช่างอบอุ่น มุนใต้ผ้าลาความหนาว ฟ้ากระหน่ำช่ำด้วยฝนปนด้วยลม มีผ้าห่มคุณโยมเอ๋ยไม่เคยเศร้า นอนสุขสบายกายก็อุ่น พูนถึงเช้า บางวันเล่า อ้าวนอนเพลิน ไม่เดินบาท ต้องอดข้าวเศร้าแท้ๆโยมแม่จ๋า เพลินห่มผ้าเพราะว่าอุ่นฉุนขนาด ท้องร้องกิ่ว หิวแต่ข้าวอยากเหมาตลาด มัวประมาท บาทไม่บินจะกินอะไร มาม่าก็หมด ต้องอดไปในเช้านี้ รออีกทีเพราะมีเพลเห็นจะได้ สิบโมงเช้าอ้าวนอนเล่นรอเพลไง โอ้ใจสลาย ไปตื่นอีกทีนี่บ่ายโมง ในวันนั้นฉันอดข้าวเล่าไม่อาย เพราะตื่นสายได้ผ้านุ่มนอนคลุมโปง เฮอผ้าใหม่ ได้ห่มกายใจไหลหลง บอกตรงๆคงรู้เนาะ เพราะอุ่นดี ผ้าผืนนี้ที่มีอยู่ปู่ให้มา ห่มกายาเวลาหนาวดูข้าวที ใครได้ห่มโยมจะเห็นเป็นเศรษฐี จะโชคดีมีชัยไม่อดตาย สงสัย ผ้าห่มที่ หลวงปู่ทูลท่านได้มีเมตตา นำมา ให้อาตมาภาพได้ห่มกาย ท่านอาจจะ ปลุกเสก ผ้าห่มผืนนี้หรือไม่อย่างไร นะก็อาจจะปลุกเสกผ้าห่มรุ่นเศรษฐีไม่มีวันจน เราก็เคยมักจะได้ยิน เกจิอาจารย์ดังๆสร้างเหรียญ แล้วก็มีชื่อรุ่น หนึ่งรุ่นสอง แล้วก็มีนามตามมาเช่นรุ่นเมตตาบ้างรุ่นโชคดีบ้าง รุ่นปลอดภัยบ้าง รุ่นร่ำรวยบ้าง อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่าผ้าห่มผืนนี้ผ้าห่ม รุ่นเศรษฐีไม่มีวันจน นะก็เป็นไปได้อันนี้ก็ สงสัย หรือไม่อย่างไร นะแต่ที่จริงก็ท่านไม่ได้ปลุกเสกหรอกโยมนะแต่ก็มาพูดเล่าสู่กันฟัง นะท่านเมตตาต่ออาตมาภาพนะ ผ้าผืนนี้ที่มีอยู่ปู่ให้มา ห่มกายาเวลาหนาวดูข้าวที ใครได้ห่มโยมจะเห็นเป็นเศรษฐี จะโชคดีมีชัยไม่อดตาย เหมือนอาตมาว่าดังๆฟังให้ชัด เงินเป็นมัด ยัดรวมกันนั้นมากมาย ทองสิบถังสตังพันล้าน บ้านหลังใหญ่ จะใช้ยังไง ไม่เดือดร้อนบังออนจ๋า เพราะผ้าห่มคุณโยมเอ๋ยเลยโชคดี ห่มทุกทีก็มีแต่เงินเกินอัตรา ฉันร่ำรวยด้วยเงินทองกองเต็มหน้า โอ้อนิจจาที่ว่ามา ข้าฝันไป หลงดีใจให้ตื่นเต้นไม่เป็นท่า แท้จริงหนาข้านอนเพลินเกินบรรยาย ฝันว่ารวยด้วยเงินทองกองมากมาย โธ่ที่ไหนได้ ใจชอกช้ำระกำสวง แต่งเรียบเรียงโดยพระมหาพุทธิตสิปโป อาตมาภาพเองก็มีความซาบซึ้งถึงพระคุณที่งดงามล้ำค่า ที่พระเดชพระคุณ หลวงปู่ทูลวันตะมะโล เจ้าวาดวัดไร่น้อย ตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่ทูลนั้นท่านมีเมตตา อย่างสูงล้น ญาติโยมทั้งหลายก็ เดินไปที่กุฏิอาตมาภาพช่วงค่ำแล้วก็นำผ้าห่มผืนนี้ ไป มอบให้กับอาตมาภาพ นะท่านก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ท่านก็บอกว่า นี่ผ้าห่มท่านมหา เอาไว้ห่ม เวลาหนาว อาตมาก็ตอบหลวงปู่ทันทีทันใดว่า ไม่เป็นไรดอกหลวงปู่ครับไม่เป็นไรผม คิดว่าอากาศพอดีพอดี นะพัดลมผมก็ ไม่ได้เปิดนะก็คิดว่าอากาศพอดี ถ้าเปิดพัดลมแล้วก็จะหนาว เมื่อไม่เปิดพัดลมเมื่ออากาศพอดีนี่ก็เคยมีความผูกพันกับผ้าจีวรห่มกายมาตั้งแต่ สมัยบรรพชาเป็นสามเณรอยู่เรื่อยมานะก็มีความผูกพันเช่นนั้นเว้นแต่หน้าหนาวโยมก็จึงจะห่มผ้า นะจะเป็นผ้าห่มที่ญาติโยมมีศรัทธา ได้ นำมาถวาย ทีนี้ หลวงปู่ท่านก็บอกว่า เอามหาก็เอาไว้ห่มกายนะเวลาหนาวเอาเอาไป เผื่อเวลามันหนาวมันจะลำบากอาตมาภาพเองก็ ไม่กล้าที่จะ ขัดความตั้งใจและความห่วงใยของหลวงปู่ นะก็น้อมรับผ้าห่มเอาละญาติโยมทั้งหลาย ท้ายที่สุดนี้ เกล้ากระผม ต้องขอตั้งจิตน้อมใจ กราบขอบพระคุณ ไปยังพระเดชพระคุณ หลวงปู่ไพฑูรย์วันตะมะโลเจ้าวาดวัดไร่น้อย ซึ่งท่านนั้นได้มีเมตตา มีความห่วงใย ในตัวของเกล้ากระผม ได้นำผ้าห่ม มามอบให้ได้ห่มกายาเพื่อลาความหนาว อย่างนั้นแล้ว เกล้ากระผมนั้นก็จะได้ขอกราบอัญเชิญคุณศรีพระรัตนตรัย คุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ขอให้หลวงปู่ไพฑูรย์ วันตะมะโลเจ้าวาดวัดไร่น้อย มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพใบใหญ่ เป็นร่มไทรใบหนา เป็นที่พักพิงนำพา ให้แก่อุบาสกอุบาสิกา ญาติโยม ทั้งหลายผู้มีความศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา และก็ขอให้ หลวงปู่ไพฑูรย์วันตะมะโลนั้น หากแต่ว่าท่านนึกปรารถนาสิ่งใด เพื่อประโยชน์ในพระพุทธศาสนา ก็ขอความปรารถนาในสิ่งนั้นๆ จงสำเร็จทุกประการ ตามความมุ่งมา่ปรารถนาที่หลวงปู่ปรารถนาแล้วด้วยดีด้วยเทอญน้อมกราบสาธุ